บ่แม่นปลอมตัวมาบ่
นี่ครับ อันจิมันไปแล้วก็เว้ยจิมันหนาแลน้ำแดดปานนี้เนาะ
ตุ้มโฮมพุ่น อืม
อันอยู่นี่มันบ่มันท่าได้นี่
ฮะ
จ้าพวงมณี
ของแท้ได้ดิ
มันแหละ
ฮะ
โตแท้
โอ้ยอีผากนี่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยน
เออ
แสบได้เลยนี่
ก็ว่าเห็นหน้าแหล่ๆมาขึ้นว่ามันบ่ได้ท่าดี
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ความจนมันบังคับ
นี่นี่ว่า ว่าผู้นี้แม่ป้า
นอนเพิ่งตื่น
นอนเพิ่งตื่นมา
ดคือสิหมานคัก
ความจนมันน่า
เพิ่งมา
หมานแน่แต่กา
เหมือนกัน
กลัว
ดำแม่
แค่พี่นั่นเนาะ
อันนี้อันนี้กาขาวอันนั้นกาดำ
ที่ไป
เออ
คุณเอา
กาขาวโอ้ยนี่ในตำนานครับพี่น้องตำนานกาดำนี่
คืออยากกินแจ่วฮ้อนว่าสิไปกินแจ่วฮ้อน
โอ้ยอย่ามาคุมเทิงมาจูดผู้ใส่สั่น
นี่ร้านร้านนี่
เออ
ขึ้นอย่ามาคุมเทิงอย่ามาคุมจูด
คนละ
ตู้ใส่สิ
ผู้ขึ้นมาสั่น
คนละตื่นว่าซั่น
ว่าเรียนหนีคือจังอันนั่นเด้อ
เหยียบจะได้ลงห้องใช่ไหมเนาะ
เกือบเป็นลม
ว่ามันยันแต่แดนเซอร์มันตกห่านเลยมันตื่นผู้
เดิน พูดแล้ว
โดดโดดลงมาจากชั้นสามพู้นแหล้ว
โอ้ยแล้วขึ้นแล้วโอ้ย
เออ
ไอ้ดอกคนมีหมอนวดอยู่น้ำอยู่
โดด นี่สินวดอยู่จักหน่อยนี่
อืม
โดดลงมาแต่ชั้นสามพู้นเมื่อคืนนี้
แน่นอนอีหลี
แต่ว่าสิบห้าสิบห้าใส่สีแดงเด้อบัดนี้
เออ
ซื้อมาเจ็ดสีพู้นเนาะ
อืม ได้มาแล้วบ่
เฮ็ด เสียเฮ็ดจากอิหยังก่อน
ฮะ
จากภาพยนตร์
หนัง หนังนี่ กว่าสิหาได้แต่ละแต่ละชิ้นนี่ยากยากเดะ
เออ หนังยัง
หีหินอเมริกา
โอ้โห
หีหิน หีหินอเมริกาส่งมา
ใส่หลายตัวแท้
เจ้าไปซื้ออยู่ร้านใดเขาก็มีขาย
เมื่อคืนนี่
ข้อยสั่งมา
มาเด้
โอ้เมื่อคืนนี่ตอนอุ้งยิงออกพอดี
อืม
คืนอุ้งยิงออกพอดี
เออ
ก็เลยเห็นเพิ่นถ่ายรูปลงกับโซเฟียติกับเพิ่นเขียนอยู่อยู่อยู่อัน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เต้น
อืม
ขี้โพเพิ่นจังซี่แหม
บ่มันเป็นนำเสื้อมันเป็นนำ
ลูกสาวหัวจนเอาไปว่าเป็น
เป็นนำเสื้อเสื้อเสื้อหนัง
นี่บ่แพ้กูว่าซั่นดอกกับหมอนอิงหัวจนว่าซัก
อันนี้วงหนึ่งเขาสิมาซ้อมมันบ่นี่ตั้งเวทีนี่
แม่นครับ
ที่ว่า
ตั้งจักมื้อ
วง
โชว์ใหม่โชว์ใหม่
จักมื้อ
โชว์ใหม่
ก็พุ่นละซ้อมไปจนฮอนมือออกพุ่นแล้ว
เอาติว่ามัน
มื้ออื่นก็
มื้ออื่นอีกมื้อนึง
มื้ออื่น เออ ก็เว้าคือหลายมื้อเนาะเจ้าก็ดาย
อืม
เอาก็ซ้อมมื้อนี้ก็มื้ออื่นอีกมื้อนึงมื้อฮื้อจังสิมาฮ้านแหม
เออ
โอ้
เอามื้อรื้อสิบสี่ก็มีงานแล้วแหม
ก็มีก็มาฮ้านมื้อฮื้อแหม
อืม
มามายามเช้าเลย
แม่น
เออก็ก็ส่ำว่าซ้อมอีกมื้ออื่นมื้อหนึ่ง
ก็สองมื้อแล้วซ้อมสองมื้อเออ
ก็สองมื้อกับมื้อนี้
อืมซ้อมมื้อนี้กับมื้ออื่น
แม่น
เริ่มมื้อแลงนี่บ่ ทันบ่ล่ะ
เอ้าก็ยังว่ามื้อนี้
อ่านเวทีข่อยบ่ต้องห่วงเด้ บ่ต้องห่วงแต่ว่าข่อยห่วงแต่ทีมงานข่อยเท่านั้น
เป็นหยัง
มีแต่ผู้ใจสิล่มแล้วเลย
ล่า
กระจัดกระจายไปทั่วเดียว
อัน
บ่ทันได้นอน
เจนุ่นก็ล่าออกเลยเด้เจบี
มันล้าแล้วเนาะออกงานหลาย
เป็นยังไง ว่า
ว่า
ล่าออกแล้วไปไปอาดลาดแล้วพะนะ
ว่าแจ้งของบ่คือมันคือมันเพิ่นว่าซื่อๆบุ
กันเมื่อยก็แบ่งมาวงสองวงสอง
ถาม
ผู้ใด
ไปออกแทน
ตัวถามเบิ่งตัวเจปี
ผู้ใดผู้ใด
ถามลูกน้องเบิ่ง
ผู้ใด
ได้ยินว่าเราแต่ง
เจนนท์
เจนนไส
กระเป๋าไปแล้วพะนะ
ฮะ
เจนนใด
สาวสวยประจำ
อืม
อืม
บ่แล้วบ่นอน
จากอันถามเด็กน้อยเด็กน้อยว่าเราแต่งกระเป๋าไปแล้วพะนะ
เอามาขึ้นมาท่านลำเรื่องว่าหั่นได้
ไอ้ผมบ่ได้มาเด้
เขาก็มาฮอดแม่นบ่นี่
ถามหาอันเล่านั่นล่ะเด็กน้อยเพิ่นว่า
แม่น
นึกว่ามันพากันได้มาจอบเบิ่งซั่นดอก
สิมาทันลำเรื่องจั่งใดเผื่อเลาสิเก็บเวทีแล้ว
เออ
จอบเบิ่งเขาเบิ่งในไลฟ์สด
ติอืม เป็นไงครับคอมเมนต์ให้แหน่
ว่าท่านเบิ่งอีหลี
ฟังบ่รู้เรื่องดอกในไลฟ์สด เบิ่งบ่รู้เรื่องดอก
ฮะ โอ้ยอย่าว่าในไลฟ์สดแต่ยังชัดเนาะ
เออไปถาม
บ่ได้เบิ่งในไลฟ์สดจังซี่
คือคือเข้าใจบ่ เทิงเบิ่งเทิง เทิงนั้นก็เสียงดังซี้แหม
อือ
มัน มัน
จักหยังเป็นหยังว่าติ
มันอันนั้นไม่ได้หรอก
แต่ว่าพี่น้องก็ย่องหลายดอกหว่ามื้อคืน
เออแม่เดียวว่า ลงสองลูก
พี่น้องย่องหลายอยู่
ไปไปสองพะนะ
ไป มื้อนี้
ตำแหน่งกะไอ้ตำนานกา
เช้านี้ติ
จากได้ยินเขาว่ากัน
ดำครับประยุทธ์
บ่อัน
เลยบ่ได้
เอ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพบกัน
ผู้เดียวนั่นเราสิไปอยู่นำเมียเลา
ก็บักน้อยๆนั่นดิ
ใหม่คลิปหน้า ครับ
ไง
ไปอยู่นำเมีย
ให้ให้ไปซื้อมา
หือ มาแล้วติ
<laughs>
ว่าแล้ว ถ้าคันนั้นเพิ่นถามหาจ้างสร้างนั่นสร้างนี่ จ้างข่อยได้เปรียบได้นี่
เออไปแม่บูที่จ้างกับน้ำขวดนึง
เอ้า อยู่กับไผอะ คือจั่งเห็นพวงมณี
มันจักสารพัดสร้างดิว่ามันสารพัดมันสร้างเลยสร้างเดาเลยดิ
จ้างกับน้ำขวดนึง
โอ๊ยเด้พี่เอ๋ย
ม่วนแท้เมื่อคืนเนี่ย
หยังเกาะ
ม่วนเนาะ
ม่วนอยู่ ป๊าด
เวทีถ่ายมุมใดมาก็งาม
สิเว้าให้ฟังเด้อ สิ่งที่ตัดออกไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่า บ่ต้องติแหม แสงสีเสียงตัดออกเลย สุดยอด
ป๊าดแสงมันเฮ็ดไฟงามอีหลี
แม่น คือ คือสิ่ง สิ่งที่ สิ่งที่บ่ต้องติเด้อ สำหรับข้อยนะ แสง สี เสียง
บีว่ามัน
คือไม่ต้องติเลย
บีว่ามันเครื่องเสียงสิเฮ็ดบ่ได้ปานนี้
แม่น
โอ้มันเป็นนำคนอีหลีอะเนาะ
เครื่องเสียงตัวเดียวกันที่คอป ข้อยจ้างมาบ้าน ข้อยแสบหูมากเลย โครกครากโครกครากโครกคราก
ป๊าดเสียง
แต่ว่าเมื่อคืนนี่อื้อหือ
ดังแบบ คุ้มเลยอะ
ไม่มันคือติดติดดับดับปุ่ม
สิ่งสิ่งที่
มันอยู่นำคน
สิ่งที่สิติเนาะ หนึ่ง น้องน้องแดนซ์บ่ทันพร้อมเพรียงกัน สอง ช่วงรำ ช่วงดึก นักดนตรีบ่ บ่ทันแมตช์กันปานใด หัวห้อง แล้วก็นักร้องไหลทุกคนเลย
ออมเนี่ยจัง
นักร้อง นักร้องลูกลูกเต้าเต้ายังเสียงไหลอยู่ ซุมพระเอกนู่นนี่นั่น ยัง ยังฝึกอีกต้องหลาย
พระเอกใหม่บ่เดี๋ยวเลาก็เก่งดอก
แม่น เออ เดี๋ยวก็เก่งต้องฝึกดู๋ดู๋
เลามาใหม่
ต้องมีงานหลายหลาย
อู้แต่ประทับใจเวทีอีหลีเป็นหน้าเป็นตาสมหน้าสมตาอีหลี
ใช่ใช่ แสงสีเสียงนี่คือ ชนะเลิศอีหลี
ป๊าด
สวย
อันไหลบ่เป็นหยังเลยตอนนี้
ถ่ายมุมใดก็งามถ่ายไปทางใดก็งาม
คันเป็น คันเป็นของหวานก็รวมมิตรแหมสวยสวย
จ้ะ
ยิ่งมีอั่น
จอก็หมุนลุยล่ายลุยล่ายอยู่
อะเดี๋ยว เจบี ยิ่งมีอั่น อั่น รูปใหญ่ใหญ่สองอันน่ะแฮ่งเอ้อ
ตุ๊กตาน่ะเนาะ
คือเข้าไปคือ อุ้ย ดิสนีย์แลนด์แหม สวนสนุก
แบบอันจอก็วางไว้ถูกจุดอันหมุนลุยล่ายลุยล่ายลุยล่ายฉากก็
สวย อืม
งาม
สิบห้า สิบแปด แล้วก็ยาวเลยบัดนี้ ไปวงหนึ่ง
ไปเป็นหมู่แหน่บ่มีหมู่ว่างก็ไปตั่ว
เอาไปแล้วเนาะ ข้อยสิมานั่ง อั่นเต็งแตดเจ้าของหยังอยู่นี่
บ่มีหมู่ถ่าย แต่ว่าเมื่อคืนนี้วงหนึ่งบ่มีสัญญาณเลย
แม่น เห็นเขาคอมเมนต์ว่าเอ้า
ลงบ่ได้เลย
<clears throat> วงหนึ่งทำไมเงียบจังเลย
เงียบแล้วบ่มีสัญญาณโหลดบ่ได้แต่
อืมนี่ นี่คือความจริงนะครับ เห็นในเห็นในกลุ่มว่า
แม่น
วง หรือว่าบอสไม่ให้ถ่ายเขาให้มาดูวงสองเพิ่น
บ
เพิ่นโซกันนะ
่
สรุปแล้วไม่มีสัญญาณนะครับ
เน็ตดีดีกว่าหมู่บีก็โหลดบ่ได้
บ่
แม่นย่างหาว่าซั้นน่ะบ่มีสัญญาณโหลดยากอีหลีเมื่อวานเนี่ย
สิไปกิน อั่น
คันของคนอื่นแล้วโหลดคันของบีโหลดบ่ได้น่ะ
ห้าโมงแล้วตั่วแป๊บเดียวแหม ค่ำอีกแล้ว แต่ละมื้อค่ำเร็วเร็ว
เบิ่งเด้อเนี่ยห้าโมงแล้วเนี่ยตื่นมาก็ค่ำ
อิหยังอะ
ไปเลยบ่แม่น
อ้าว
เดี๋ยวแต่มันแล้วค่อยชอบมันไหม
พี่กาดำ พี่กาดำ
โอ้ยพี่กระดำ
พี่กาดำเฮ็ดหยัง
เบิ่งอะไรกาดำดูเป็นตะพุ่นน่ะเบิ่งดูมีบ่สร้างปลาปลาแบบนี้ตัวว่า
อ่านั่งรุ่นบ่นี่
โอ้ เอาแล้วล่ะติหนิ
เออเกี่ยวพะนะ
แล้วซ้ำนี่ล่ะเราหากินกันซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าถ้ามันแตกนี่ใหญ่ถ้ามันแตกนี่คนคือสิเห็นหลายแท้
อืม
เฮ้ย
แต่บ่อยู่
แส แสดงว่า สร้าง สร้าง บ่แม่นช่างธรรมดา ช่างเขาเถอะ
ตั้งเขาเถอะโอ้ยเบิ่งแต่แนวปาดโลดพะนะ
พู้นน่ะ เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังอีกนั่น โอ้ เลาซ่อม
โอ้ยธรรมดาเด้เรา
จักแหล้วข้อยสิไปกินแจ่วฮ้อนแล้ว อยากกิน บ่ไปกินแจ่วฮ้อนบ่
หาหยาก่อน
บ่
หาหยานี่แล้วก็
เออไปโลดข้อยสิไปกินกับเขาเจ้า
เอาไปเอาไปน้ำไม่เปียง
นี่ไปกินร้านใกล้ใกล้นี่ไหม อ้า ยายจ่อย ตื่นแล้วเหรอ มานี่
เอาให้ลุงชัยเหรอ
มามา
ลุงยายอะไรอ๋อ
อุ๊ย อะไรน่ะ ขนมปังเหรอ
เดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวน้ำพยาน
แล้วเพลินกินหน่อย อะไรขนมปังเหรอ
ฟังไหม
โอ้ยสวัสดีซอ ได้นอนหรือยังอ่ะ
ได้นอนนิดนึง
ไม่เห็นฝันดีอันบังไว้ไว้นี่
บางบ่ายสองไหมฝันดีปะนะ จะไปไหนสิเนี่ย
พาเด็กน้อยไปนัดก็เล่าไว้หลายมือแม่กับแม่
อืมอุ๊ยป๊าดพู้นน่ะ
ดุยจ้าเอ
ไปเล่นของเล่นนัดก็เล่าไว้แล้วก็เลยเอาเลยสิไปเล่นของเล่น
จ้าเอ
อืม
มันสิคำเขาปิดทุ่มหนึ่งไง
เรียนที่ไหนอ่ะ
โลตุส
โอ้ ขอน ขอนแก่นนี่บ่ อืม
ไปชวนแม่บีไปด้วยไปไหมใครจะไปไปไหม
เดี๋ยวมันเอาเกี่ยวเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ถ่ายพี่เราจะ
ไปแป๊บหนึ่งเอายายเอาอะไรไปด้วย
หนึ่งกันไปเอาพูดทาง
เข้าของบอดีหน่อยดิ
โอ้ย
เมื่อเช้า
ข้อย ข้อยเกือบเป็นลมเมื่อคืนนี่เพลงหยังมาคุมเชิง เอ้ย
คือเห็นเต้นคักแท้
เต้น
ไปนี่แหละ
แต่ละ พาวเลย
บ่เกินหางานได้นี่
โอ้ย บ่ไปเรื่อยๆ
มีข่าวดี
เดี๋ยวตอนนึงเดี๋ยว
มีข่าวดีมาบอก
ว่า
วันนี้ได้รับสามสี่สายนุ่มังเมื่อเช้า
ป๊าด ลำเพลินโชว์บ่
แม่ค่ะ มาจากสุพรรณร้อยเอ็ดอะไรก็เยอะอยู่ แต่ติดงานละ
อืม แม่ เดี๋ยวก็มาอีกเรื่อยๆ เขาเห็นผลงานเราแล้ว
แม่นค่ะ ชอบ
เพิ่นมักคุ้มซึ้งเหรอเนาะ
นี่ล่ะ
เวทีเครื่อง
แม่น
แสงสีเสียงนี่คือตัดออกเลยเด้
เขาชอบเขาทวง
สวยงามมาก
เนี่ยว่าแล้วขนลุกเบิ้ง เขาชอบเขาเห็นผลงานเมื่อคืนเลย
อ่า
โทรมาแบบอุ้ยดีใจคือแบบ ถึงมันสิติดแบบมีความรู้สึกแบบ
ก็ยังก็ยัง
อุ้ยคือดีใจแห้งแท้จังใช่ไหมขนาดไม่ได้ได้งานนะ
เออ
แต่แบบ
ดีดีใจคนนึกถึงเราอะเนาะเออ
ดีใจอ่ะ ใช่แบบขนาดแบบเขาพอได้งานเนี่ยโทรมาสามสี่สายอุ้ยดีใจแบบดีใจหลายที่แบบเพิ่นบอกว่าอุ้ยเห็นในไลฟ์ในโชว์เราแบบ
เออ เออเออเออ เดี๋ยวต่อไปโซเชียลมันออกคนก็จะเห็นเยอะเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆหน้าการหน้างาน
อยาก ใช่ ใช่ ชอบเนาะต้องฝากด้วยเลยล้ำสอดแจ้งเลยได้นี่
อืม ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
สามเก้าหนึ่งห้าเลย
ราคาน่ารักน่ารักไม่ถึงสามแสนครับ
น่ารักน่ารัก ค่ะ
อืม
สองแสนปลายนะคะ
สองแสนปลายนะครับอู้เครื่องเสียงชอบมากเลยคนเต้นมากเลยเมื่อคืนเนี่ยม่วนหลาย
ม่วนแห้ง
เอาปัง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 ครับ
ใช่
แล้วแพทไปด้วยหน่อย
ห้านาทีกวนกัน
เอาอันสิไปนอนพุติเดียวนี่คือจังได๋คือเอาตะกร้าไป
โบตะกร้าอันนั้นเพิ่นนม
อุ้ยสุดหล่อก็จะไปเหรอเอ้ยสุดหล่อจะไปเหรอ
สุดหล่อเข้าไป อุ้ย
สุดหล่อก็จะไปอุ้ยอุ้ยแม่น้ำแตก
แม่สั่ง
บอกแล้ว
สร้างมืออาชีพคุณได้นี่ไม่อันเนี้ยช่างมืออาชีพหมอลำ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นกับช่างค่ะ
ยิ้มหน่อย
กับของ
น้อยยิ้มหน่อยอ่ะ
อ๋อ
ยิ้มหน่อยอ่ะ
ไม่เนี่ยช่างมืออาชีพหมอลำนะ
ยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อยอ้า
ช่างมืออาชีพหมอลำเพราะว่าเป็นลำอาชีพมืออาชีพ
ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวนะยิ้มอย่างเดียวนะเอ้ยยิ้มอย่างเดียวอ่ะอย่า
ไม่งั้นพี่เบนเอาถอยรถออกข้างหลัง
ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
ไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ
จ้าจ้า
จ้า
อุ้ย
ว้าผมยาวแล้ว
อ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ